แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตแอปพลิเคชันเราชนะที่กระทรวงการคลังเตือนห้ามโหลดนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดให้ดาวน์โหลดกันอย่างเป็นทางการนะคะ ต้องหลังวันพรุ่งนี้ 19 มกราคม และยืนยันอีกเสียงหนึ่งเตือนจากคุณอนุวัฒน์นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจและก่อนไปรับชมรายละเอียด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เปิดข้อมูลแอปพลิเคชันลงทะเบียนเราชนะที่กระทรวงการคลังรับร้องเรียนและแจ้งเตือนยืนยันไม่ใช่ของจริงนะคะ ทุกคนต้องฟังข่าวนี้ดีๆนะคะ จากกรณีที่เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2564 กระทรวงการคลังออกจดหมายข่าวชี้แจงหลังพบว่ามีการเผยแพร่ แอปพลิเคชันลงทะเบียนเราชนะ โดยยืนยันว่าแอปพลิเคชัน ลงทะเบียนเราชนะเหล่านั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับโครงการเราชนะ ของรัฐบาลและกระทรวงการคลังแต่อย่างใด ฐานเศรษฐกิจนำข้อมูลแอปพลิเคชันลงทะเบียนเราชนะที่มีการร้องเรียนและสอบถามไปยังกระทรวงการคลังจำนวนมากมาตรวจสอบพบว่า ในระบบปฏิบัติการ iOS ของโทรศัพท์มือถือ iPhone และ iPad ไม่มีการร้องเรียนเนื่องจากค้นหาคำว่าเราชนะ หรือลงทะเบียนเราชนะผ่าน App Store แล้วไม่ปรากฏว่ามีแอปพลิเคชันเราชนะแม้แต่ตัวเดียว แต่ปรากฏว่าในส่วนของประชาชนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android จำนวนมากค้นหาคำว่าเราชนะลงทะเบียนเราชนะใน Play Store ของ Google พบว่ามีอย่างน้อย 4 แอปพลิเคชันที่มีคำว่าเราชนะและลงทะเบียนเราชนะดังนี้ อันดับแรกนะคะ ชื่อแอปว่าเราชนะ ระบุว่า Drop Tech เป็นแอปพลิเคชันที่ขึ้นยอดนิยมอันดับหนึ่งที่เปิดให้ดาวน์โหลดฟรีในหมวดข่าวสารและนิตยสาร ได้คะแนน 4.5 ดาว มีผู้ดาวน์โหลดไปแล้วกว่า 100,000 ครั้ง มีการอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2564 2 ชื่อแอปพลิเคชันเราชนะลงทะเบียน ได้คะแนน 4.8 ดาว เพิ่งมีการดาวน์โหลดเมื่อวันที่ 13 มกราคม มีผู้ดาวน์โหลดแล้วกว่า 1,000 ครั้ง ไปที่ตัวที่ 3 นะคะ ชื่อแอปพลิเคชันลงทะเบียนเราชนะ เปิดดาวน์โหลดแล้วเมื่อวันที่ 13 มกราคม 64 ได้คะแนน 4.5 ดาว มีผู้ดาวน์โหลดแล้วกว่า 1,000 ครั้ง 4 ชื่อแอปพลิเคชันเราชนะลงทะเบียนโดย คำปัน SAN นะคะเพิ่งเปิดให้ดาวน์โหลดเมื่อวันที่ 12 มกราคม 64 ได้คะแนน 4.5 ดาว มีผู้ดาวน์โหลดแล้วกว่า 10,000 ครั้ง ฐานเศรษฐกิจยังได้รับคำยืนยันจากกระทรวงการคลังด้วยว่ามีความชัดเจนคือรัฐบาลจะใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า www.raochana.com ในการลงทะเบียนมาตรการเราชนะแต่ขณะนี้มีเพียงการจดโดเมนแต่ยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนจริงจนกว่ามาตรการเราชนะทั้งหมดจะผ่านความเห็นชอบจากมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันอังคารที่ 19 มกราคมก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
มาเตือนแล้วก็เล่าสู่กันฟังครับ ตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะ มีคนส่งแอปพลิเคชัน เราชนะไปให้คุณลงทะเบียนนะครับ ปลอมฮะ ย้ำว่าปลอมฮะ อย่ากรอกข้อมูลอย่าใส่รายละเอียดของคุณเข้าไปนะครับเพราะเราชนะ ต้องรอเข้าครม.วันที่19ก่อนสมัครเราถึงจะเห็นเว็บนะฮะไอเว็บพวกนี้ ปลอมครับถ้าคุณหลงกรอกรายละเอียดเข้าไป มันจะขอข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วพอคุณกรอกข้อมูลส่วนตัว เงินในบัญชีของคุณจะอันตรธานหายไปทันทีฮะหรือไม่งั้นคุณอาจจะโดนแฮ็กในเรื่องของอื่นได้นะครับมิฉะนั้นแล้ว นี่ครับแอปเราชนะยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนเยียวยายังไม่มีหน้าตาของแอปหรือว่าเว็บ www เราชนะยังไม่มีครับรอเข้าครม. 19 นี้ก่อนนะแล้ว มาเตือนแล้วก็เล่าสู่กันฟังครับ ตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะ มีคนส่งแอปพลิเคชัน เราชนะไปให้คุณลงทะเบียนนะครับ ปลอมฮะ ย้ำว่าปลอมฮะ อย่ากรอกข้อมูลอย่าใส่รายละเอียดของคุณเข้าไปนะครับเพราะเราชนะ ต้องรอเข้าครม.วันที่19ก่อนสมัครเราถึงจะเห็นเว็บนะฮะไอเว็บพวกนี้ ปลอมครับถ้าคุณหลงกรอกรายละเอียดเข้าไป มันจะขอข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วพอคุณกรอกข้อมูลส่วนตัว เงินในบัญชีของคุณจะอันตรธานหายไปทันทีฮะหรือไม่งั้นคุณอาจจะโดนแฮ็กในเรื่องของอื่นได้นะครับมิฉะนั้นแล้ว นี่ครับแอปเราชนะยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนเยียวยายังไม่มีหน้าตาของแอปหรือว่าเว็บ www เราชนะยังไม่มีครับรอเข้าครม. 19 นี้ก่อนนะแล้ว